พี่เป็นละคนจนละจึงต้องจำทนละทำงานเหน็ดเหนื่อยแรง เหมือนดังกลางบ้าน นา
ออกแม่ออกแม่บอกเขาออกแม่
นกครานโอ้
เลื่อนนะครับเลื่อนนะครับรถเลี้ยวครับ
มันแล ง เลี้ยวสินสอดเสียแพง ไม่ได้แต่งโอ้ เงินทองไม่มี ไรนาที่ทาง เวรกรรมโอ้ ยมันแรง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทาง จนนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทุกข์ทรมาน ยากจนเหลือขนา น้องจ้า นะพี่ดา ไม่เออ ครับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรเฮา เราไปไล่แหงมาก่อนแล้วครับพี่น้องครับบอกมาเด้อครับไปอยู่ทั้งในบ้านหรือว่าทางวัดทางว่าเฮา ครับขอกราบประทานอภัยจังน้อยครับมาสาจังน้อยครับทางทีมงานสตาร์แท็กพี่น้องมาแห่พระในมื้อนี้
ไม่เสียเงินมาเนาะ
มีชุดมากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย ฉันเป็นแล้วก็มีบอฉันเป็นแล้วก็มีปมด้อยใจร้อยเธอไม่เคยลองใจร้อยแต่เธอปวดรวดร้าวมาแล้วเอาจังได้ช้ำหยุดทำยอดรักรักใจอย่าไปรักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันลาได้ถึงเหมือนกันวันนี้ปันนอกเป็นน้องน้อยในเมืองคลอง ความรักฉัน ฉันผ่านเขาวัดมาแล้ว หัวมันดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ตอนหญิงชาย นะนะ ขอ ใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร มาทำบุญความเก่าประเพณีของเก่าละพ้องเผ่าผู้ไทย ตาดาวันตาได้ทำไป กับสมัยประเพณีอดีตาม ไม่เป็นสู่แล้วบอกอายอยากขอเจ้าสามไป มาผูกเพียงหน้าและผู้สาวแก้มแดงไว้น้องจงสนใจ ปวดสงสารไอ้บ่าวบ้านไกลผู้ที่ไม้มาเป็นเคยแม่นาง โอ้ ดี ผู้ได้สาวผู้ไทยเอ้ยโอ้ได้สาวผู้ไทย จังว่าทิมนั่นฮอกเอ้ ได้เด้อ เอ้ยสาวผู้ไทยรักเด้อน้องไทยรักเด้อสารเอาเคยโซ่ไว้ตาหาพวกงามเอ้ย เอ้ยบัดมาหามาวันแล้วบัดมาหามาวันแล้วจังว่างที่ไม่หาจังว่างไอ้หาเจ ได้เบื่อ ยิ้มพิพาบานฉบับน้องนั้นงามไม่เนื้อเทพธิดา งานตำหัวแกนฝ่ายมางามละสาวผู้ไทยคุณสาง งามเป็นเนื้อเสือยอบคำน้องลามอายอยากมา พี่น้องไปอยู่ทั้งในบ้านด้วยครับเด้อครับพี่น้องผู้ชายทั้งน้อยครับจากสิงห์พัดยศมวลมวลน้ำเพลินครับบอกมาพี่น้องบอกมา แพงเอ้ยให้นางอดเด้อสาจำไว้คิดเลือดต่างละไก่ผู้งามเอ้ย เอ้ยป้าขอใหญ่ แบบหนุ่มสาวๆพ่อบ้านแม่บ้าน เราเข้ามาน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยศิลปินบ้านเฮา ครับพี่น้องครับยกบ้านเฮานี่ละครับขับพัดขับผู้เพิ่น ครับพี่น้องไม่ได้ไปใส่ไม่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไม่ได้ไปค้าไปขาย นอกจากสนุกสนานน้ำเพียงข้างหรือว่าน้ำขบวนแห่พัดยศเหินเขาออกมาพี่น้องออกมา ครับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรเฮา ไปก็บ่ได้ตักทายตดเมืองรับเลี้ยวงานจังเพหากแฟนตอนได้รถแอวใจนอนแหลง เมื่อคนบรรดานั้นพระพันสาวสาวอายุจอดคือปลายไฟยังแรง งามสับยังเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงจานน้องแต่งเสน่ห์ดังแต่งใจ สาวทำดีสิปีน้องยังยกหากได้พบกันตอนเป็นสาวขึ้นไปเจ้าคงจะงามโซฟาแต่สาวใด บุญละมาลายถึงใจคนมักสาวสาว อ่ะเลือกมา มาอายกับมา พี่น้องครับมาประจำวันบ้านเฮา ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมาแสดงความยินดีความเด้อครับมาแห่มามวนมาสนุกสนานกัน ครับวันนี้ก็เกิดจากที่งานสถานครับพี่น้อง ครับเดินทางมาจากอำเภอกุมภาวะปี ครับบ้านหนองแพตำบล อำเภออำเภอกุมภาวะปีพี่น้องบ้าน พี่ผูกมือให้น้อง ตามองมาสวยคำเพิง น้องอายหน้าแดงดังลง สองสายตาคมมาแพี่จำบาง ผ่านงานมันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พักรองฟ้าเดินตามพักรอง ไม่ห่างมาเร็วเกี่ยวของ ผู้ผูกไอ้น้องเป็นโมรักสีแดง รักขมันสัญญาบอกว่ารักขมันสัญญาบอกว่ากับฟ้านั่นแหละสุขาน้องไปกัน รักเรียนตัวผู้ครองข้าชนะรักเพลงเป็นคือเอาไปให้ประเดิมสำหรับน้องไม่ต้องมาสอน รักว่าไม่คำเข้มข้นช้ำรักว่าในความเข้มข้นช้ำรักสีดำทับน้ำของมันทับเครื่องข้นตบมันเกียงจากมาอาบาถึงจำได้มันสมาสั้นเส้นประกายรักเขาลงไป หัวใจ ครับออกมาเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่ภายในบ้านหรือว่ารีบเร่งเร็วไว้ ครับประสงค์เสีย ทางพัดยศน้ำพัดประคู่เพื่อนออกมาพี่น้องออกมา เอาระวังรถน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาลีกรถพนัง ครับระวังรถน้ำเด้อครับสำหรับผู้เป็นฟอดเด้อ ครับเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังน้ำพี่น้อง ทั้งบ้านก็ตกตั้งมาได้เบาได้สันเสือทับแน่แน่ท่านยังกันเบาได้กันเคยอ่านเคยฟังเสียงแต่ท่านกันแต่น้องพัฒนาเคยพันมามาในท่านเขามาเบาสู่ฟังแต่ข้าวมารามแต่ตามจากพาราติดตามนางสีดาในพงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนกำมาเกียร์ที่เก่าพา สองสามองค์ครบผ่านคงสองกันแต่ก่อนนั้นต้องการดูสวยงามมีใบใหญ่พระราม เขากลางไฟใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยทีละสุดที่รักนอนนอนตักจนดังเคยราตรีกันล่วงเลยถึงป่าสร้างสว่างมา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
เต็มกล้องเลยภาษาไทย
เอาทายกูเว้ย เอาทายกูน้ำแน่ มานี่มานี่กูจับกล้องให้มึงเนี่ยทุเรศมาไทยมาไทย
สดบ่สดบ่ บ่ สวัสดีเหรอ เปิดเพลงมาดิ
มาดีสัตว์เออหันหน้าแล้วรอ จะว่าคนหน่อย
หน่อยๆก็บ่หลาย
จัดไปฟาดหนึ่ง ลงเฟซแท็กไปให้กูน้ำ ถ่ายก็พี่บ่าว
ผมถ่ายกับพี่ว่า
โอ้ย
ครับออกมาได้พี่น้องเด้อ
บอกไปเอาอยู่วัดคุณน่ะ
ได้ยินเสียงดนตรีในทางขบวนแห่พัดยศทางพระผู้เพิ่น
บอกไปเอาอยู่วัด
ครับพี่น้องอยู่มาในบ้านครับ
โอ้ย
ประสงค์สิมวนที่สนุกสนานหรือว่าอยากสิถวายต้นเงินต้นทอง
งบบ่หลาย
ยาวไปพี่น้องยาวไป ออกมาเด้อพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีหรือว่าพี่น้องชาวบ้านหนองเหล็กเข้า ครับประสงค์สิมวนสนุกสนานน้ำเพลงงานหรือว่าทางขบวนแห่พัดยศพระคู่เพิ่น
เอาแม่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  เอาแม่ครับสอง
รถไฟเด้อหลีกทางเด้อ
เพิ่นอ้อมอยู่แล้วครับเพิ่นอ้อมเพิ่นอ้อมสลายแล้วครับ หมดว่าหมดว่า
สัญญาบัตรพัดยศไว้ที่สถานที่การตั้งไว้เป็นที่งดงามเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คณะ ฝ่ายนครอุดรธานีนะครับคณะเรียนคณะคณะข้าราชการครูโรงเรียนหนองเหล็กของเราทุกท่านนะครับ ครับในลำดับนี้ จะ เชิญท่านประดิษฐ์ไว้ที่โต๊ะนะครับเชิญท่านอาจารย์ตั้งประดิษฐ์ไว้ที่โต๊ะ ที่โต๊ะหมู่ด้านบนนะครับ สำหรับสัญญาบัตรพัดยศ ครับในลำดับนี้ก็คงจะได้เวลา อันเป็นมงคลพระฤกษ์แล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งเมื่อกระบวนได้ ผ่อนคลายลง กระบวนแห่กำลังส่งเสียงดังอยู่นะ ครับขออนุญาตเรียนเชิญคณะแขกผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ อุบาสกอุบาสิกาครับเดินทางเข้ามาภายในสถานทุกอย่างเป็นที่นะครับเมื่อรอขบวนแห่ได้สงบลงก็จะได้เข้าสู่พิธีการ กับคณะ ดียิ่งนักนะครับกำลังแห่กันอย่างมีความสุขนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอประทานอภัยสำหรับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่เดินทางมาร่วม ซึ่งในวันนี้ได้รับเมตตาอย่างยิ่งครับจาก พระเถระผู้ใหญ่พระครูธรรมสโมทานรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานี พระครูสิริสุทธาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดวชิโกวาทพระครูสังฆราชธงชัยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานี พระครูประสิทธิ์กิติสารเลขาวัดป่าสุรวิหารพระครูอุดมคุณาทานเจ้าวาดวัดดงอุดมวรารามพระครูโพธิ วรานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดโพธิวรารามพระครูพัทรศิริคุณเจ้าวัดวัดบุรพาวนารามพระมหาสายันกิตติโสภโนพระครูพิธรรมพระครูโพธิธรรมโกสิทธิ์พระครูโอภาสบุญโยปถัมภ์พระครูปฏิภาณวิสุทธิคุณนะครับเป็นพระเถรานุเถระพุทธพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่เดินทางมาใน นะครับ อยากมีเงินต้องทำงานจึงผ่านพบ อยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษา อยากมีรักต้องฝักใฝ่รู้เวลาอยากมีหน้าเสนอหน้าอาสาคน
ครับผม
อยากมีเกียรติเลิกชั่วอยากกลัวอดอยากมียศต้องกล้าแข็งทุกแห่งหน อยากเป็นหนึ่งต้องพึ่งตัวของตน อยากเป็นคนที่โต๊ะบูชา ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พร้อมกันประนมมือครับผม
ตั้งแต่นี้ต่อไปจนแจ้งดับกับ เอา ยาววะเนี่ย